ในปี2025กองทัพเรือไทยได้พัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่องโดยมีการติดตั้งและทดสอบระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศขีปนาวุธริมล66สแตนดาร์ MR SM1 MR SM 2 MR เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางที่มีความสามารถในการต่อต้านเรือรบถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาและมีการใช้งานในหลายประเทศรวมถึงกองทัพเรือไทยเรือหลวงภูมิพอลอดยเดต HTMS ภูมิบลอ Aduladech เ,เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งระบบขีปนาวุธริมลบ66 Standard MR ได้โดยมีการเตรียมความพร้อมในการติดตั้งระบบยิงแนวดิง MK 41 VLS และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ในเดือนกรกฎาคม2024กองทัพเรือไทยได้ดำเนินการทดสอบยิงขีปนาวุธ r i m 1 6 2 e w ว0 Sparrow Missile (ESSM) จากเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและเรือหลวงปักสินซึ่งเป็นการทดสอบยิงพร้อมกันครั้งแรกของขีปนาวุธ ESSM จากเรือสองลำของกองทัพเรือไทยการทดสอบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถของกองทัพเรือไทยในการป้องกันภัยทางอากาศ โดยขีปนาวุธ ESSM มีความสามารถในการต่อต้านขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีความเร็วสูงและมีความคล่องตัวสูงนอกจากนี้กองทัพไทยยังได้ร่วมมือกับบริษัทราฟาเอลแอดวานด์ดิฟเอนซ์ซิสเต็มของอิสราเอลในการผลิตขีปนาวุธ SPIKE รุ่น NLOS และ i r ในประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งขององค์การพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางบกและทางทะเลการร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศและเพิ่มโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงในภาพรวมการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยของกองทัพไทยในปี2025แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทั้งทางบกและทางทะเลโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้และการร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Trend เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆใ,ในอนาคต